น่าอร่อย และราคาไม่แพง เพราะมีป้ายบอกไว้ มานีจึงชวนแม่เข้าไป แม่เห็นว่าบ้านอยู่ไกลตลาด จึงพามานีเข้าไปซื้อกิน ในร้านมีคนมาก แม่พูดว่า ร้านนี้ทำของอร่อย จึงมีคนมากินกันมาก มานีพูดกับแม่ว่า เขาคงได้เงินมากนะคะ แม่ ถ้าขายดีก็ได้เงินมากสิลูก แม่ตอบ คนขายของต้องได้เงินมากทุกคนหรือคะ แม่ มานีถาม บางคนก็ได้มาก บางคนก็ได้น้อย ถ้าใครได้น้อย ก็ต้องพยายามทำของให้ดีๆ จึงจะมีคนซื้อ แม่ตอบ